สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาพบกับอาจารย์หมูตันนะฮะก็กับกิจกรรมที่เรียกว่า ปันน้ำใจคลายทุกข์กับน้องๆเยาวชนนะครับ ทางจังหวัดเชียงรายนะครับ ที่มีจิตศรัทธานะครับ จะมาทำในเรื่องของงานจิตอาสา มาแจกจ่ายขนมนมเนยนะครับ เสื้อผ้า มาบริจาคที่ บ้านห้วยศาลานะครับ ให้แก่บุคคลที่ มีความขัดสนในเรื่องของเสื้อผ้านะครับ หรือ ลำบากในระดับหนึ่งนะครับ นำไปดูกันเลยนะครับ กับกิจกรรมนี้นะครับ ปันน้ำใจคลายทุกข์นะครับ มันงั้นอายุมาใช่ไหมพี่หมอ แต่งานมาละนะ
อันโนจิมาล่าเล่นนะ
เออที่มินอายุมานะอายุก็อยู่นี่คือเพียบเลยนะตรงเนี้ย
พวกเขาไม่มาละใช่ไหม
ที่บ้านไฟไหม้ไง
ไฟไหม้แล้วก็
ทำไมไม่ใช่
เขาช่วยไง
อันนี้เป็นที่กักเก็บน้ำของหมู่บ้าน
อันนี้เป็น ไปทางนี้ก็ได้ เออ ดูดิโอ้ยยังมีคนไหมเนาะ คนน่ะก็สิ่งนี้มันไม่ถูก
กับผู้หญิงแค่นั้นแหละ น้อยจะอยู่แบบนี้เลย
คือผู้ชายเนี่ยไม่สามารถมาฝั่งนี้ได้ไง
ระบบระเบียบ เดี๋ยวพี่หมูตันจะยุ่งถ้ามันถ้ามัน
ทำไมเนี่ย เออ
อะไร ไปไหน
เนี่ยแค่จุดนี้เดี๋ยวจุดหนึ่งเรียบร้อยเลย
ไวไฟมาก
ไฟไหม้คาอย่างนี้แหละก็เลย
ไวไฟเร็ว
นี่ใช่ไหม เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยแหละเพียบเลยเพียบเดี๋ยวช่วงมาอย่าง
เด็กเยอะตอนเย็น
มามาเขาอ๋อนั่นเหนียวตัวน่ะ ผมเหนียวบักเขาเสียมาบักเขา คำว่ายังไม่เอาคำว่าอะไรอย่างคำว่ามีนะ
อันนี้อยากก็ขมุกไปแล้วชอบชอบเอ้ย
อ๋อให้ยึดมีนะยังไม่ได้ ครับ
นี่ของตัวเล็กค่ะ
เออ อันนี้เราเอ้ยแต่อายมาโลบายถ่ายอะไร
อ๋ออ่าอ่า อันอันอันนบุบีแล้วสินี่พวกก็อายุมาบีมอนยังอายุมาเยอะๆเนี่ย อ่า
อุ้ยได้แซ่บ
<laughs> ปะตัวปะตัว 好，什么样嘛？
ไม่ได้เจอกันสักทีนึกว่าไม่ได้เจอกันแล้วจ้า เอาไหมเอา